สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยนะคะก็จะพามาชมรถครอบครัวผ่อนสบายเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้จะเป็น TOYOTA INNOVA นะคะ คันนี้เครื่อง 2,000 ตัว G นะคะ เป็นตัวรองท็อปปี 2010 นะคะ ผ่อนสบายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวผ่อนสบายนะคะ กระทัดรัดพลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันค่ะ นี่นะคะ คันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดพลอยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ TOYOTA INNOVA เครื่อง 2,000 ตัว G นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันค่ะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะคันนี้เป็นแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้าวิทยุ CD MP3 มีพร้อมเลยนะคะ ลูกค้ามีแอร์ออโต้ด้วยนะคะ พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะลูกค้า ในส่วนของนั่งหลังนะคะ ก็นั่งได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะคะ มีที่ พักพิงแขนนะคะ พักแขนได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ลูกค้าวางของได้สบายเลยนะคะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ TOYOTA INNOVA นะคะ เครื่อง 2,000 ตัว G นะคะ ปี 2010 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดพลอยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ